สี่ราศีดาวเกตย้ายบอกเลยว่ารักษาศีลไว้คุ้มดวงปลอดภัยมีเฮงแล้วคุณล่ะเป็นสี่ราศีหรือเปล่าวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาฟังทางนี้วันนี้อาจารย์แบงค์มีโปรครับโปรพิเศษสองเก้าเก้า ห้าคำถามถามได้ทุกเรื่องไม่ว่าคุณอยากถามอะไรอาจารย์แบงค์พร้อมตอบคุณ แบบนี้เลยรอคุณอยู่นะครับ add ไลน์มาเลยนะตรงนี้อาจารย์แบงค์รอคุณอยู่นะครับเริ่มกันที่ราศีแรกคือชาวราศีมังกรครับมังกรเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีดวงผู้ใหญ่มาคุ้มนะแต่คุณต้องรักษาศีลดีๆจะมีคนมาช่วยมีคนมาส่งเสริมช่วงนี้คุณ sense แรงบอกเลยว่า sense ยังแรงอยู่ราศีที่สองคือชาวราศีกรกฎราศีกรกฎเนี่ยมันจะมีเรื่องเพื่อนเรื่องคนเข้ามาครับแต่ขอให้เชื่อ sense ของคุณดีๆแต่การรักษาศีลเนี่ยของสี่ราศีนี้จะช่วยคุ้มครองดวงคุณให้ผ่านทุกอย่างไปได้ราศีที่สามคือชาวราศีพฤษภพฤษภเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องคู่ค้า partner หรืออะไรต่างๆนะครับก็เชื่อ sense ของคุณได้เลยว่าถ้าเกิด sense มันมารู้สึกว่าจะทำด้วยแล้วไม่ดีก็เชื่อได้นะครับแต่อย่าลืมรักษาศีลนะราศีสุดท้ายคือชาวราศีกันราศีกันเนี่ยจะเจอพวกคนหักหลังแต่การที่คุณคุ้มดวงโดยการรักษาศีลจะช่วยทำให้คุณปลอดภัยได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวเอาใจช่วยกับสี่ราศีนี้ที่ดาวเกตย้ายแล้วดวงคุณจะดีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาขอให้รักษาศีลเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์แบงค์เคดงครับ